คุณเห็นลูกชายผมไหม เขามาขี่จักรยานกับเพื่อนแล้วหายไป ลูกชายผมหาย คุณช่วยตามหน่อยนะครับ
อาจารย์ครับ ลูกชายอาจารย์ไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ไปพบครับ อาจารย์หมอ อาจารย์หมอครับ
อาจารย์หมอ
อาจารย์หมอทำใจดีไว้นะครับ
เฮ้ยมาแล้วพี่
เอาไปรับมาเร็ว
เร็วเลยครับเรา
อาจารย์หมอคะ หมอรหัสกำลังมานะคะอาจารย์หมอ
ลองหัว
อาจารย์หมอทำใจดีไว้นะครับ
อาจารย์ อาจารย์
เป็นไงบ้างครับ
อาจารย์ มีชีพจรอยู่นะแต่เบามากเลยอะ รีบพากลับโรงพยาบาลเร็ว ไปเร็ว
พ่ออย่าเป็นไรนะครับ ไปครับไปครับ ตอนแรกผมคิดว่าอาจารย์หมอจะไม่รอดนะครับ เพราะผมเห็นวิญญาณของท่าน
ก็ยังอยู่ในช่วงความเป็นกับความตาย แต่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของความรักที่พ่อมีต่อลูก แม้วิญญาณเจียนจะออกจากร่าง ก็ยังคงตามหาลูก ยังคงห่วงลูกเสมอ
ก็ตลกดีนะคะหลวงพี่ ลูกหายพ่อเที่ยวตามหา ถึงแม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่เรื่องนี้ก็ยังติดอยู่ในความทรงจำของพ่อ แต่วันที่พ่อหาย ลูกกลับไม่สนใจ
เรื่องทุกเรื่องที่เกิด ย่อมมีเหตุมีปัจจัยของมัน ผลก็เป็นไปตามเหตุนะโยม
ครับ
พ่อเป็นยังไงบ้างครับ พ่อจะไปไหน จะไปห้องน้ำเหรอครับ
ไม่ ผมจะไปตามหาลูกผม
พ่อ ผมอยู่นี่
ไม่ ลูกผมอายุแค่9 ขวบเอง ลูกผมชื่อฉัตรอรุณ นามสกุลด่านอรุณชัย เขาคงจะโกรธผม เพราะผมตีเขาแรงมาก
แล้วทำไมอาจารย์หมอถึงตีเขาแรงล่ะคะ เขายังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะ อายุแค่9 ขวบเอง
ผมไม่ได้อยากทำอย่างนั้นเลย แต่ผมไม่รู้จะทำยังไง ภาพที่จำติดตา คือภาพที่เขาจูงจักรยานมา หัวแตก เลือดเต็มไปหมด ผมเห็นลูกเดินขากระเพลก ผมรู้ทันที ข้อเท้าเขาต้องหัก คุณคิดดูสิครับ เด็กตัวนิดเดียว จะทนความเจ็บปวดขนาดนั้นได้ยังไง ผมสงสารลูกจับใจ ผมต้องตีเขา ตอนนั้น ผมคิดแค่ ทำยังไงก็ได้ ให้ลูกลืมความเจ็บปวด แล้วหันมาเจ็บตรงแขนที่ผมตี
ถ้าทำอย่างนี้อีกอะ
ผมจะพูดอะไรก็ได้
ตีให้ตายเลย ไป
ให้เขาลืมความเจ็บปวดที่แผล ผมคิดได้แค่นั้นจริงๆครับ นะครับ ถ้าพวกคุณเจอเขา บอกด้วยว่า ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมรักลูกผม ผมรักเขาจริงๆ
วันที่เขาตีลูกชายเป็นวันที่ลูกเดินหายไปจากชีวิตของพ่อ แม้วันที่ความจำเสื่อมแต่กลับจำเรื่องนี้ได้ แสดงว่าฝังใจอยู่ในจิตใต้สำนึก เป็นความรู้สึกผิดที่อยู่ในใจตลอด และเป็นบาดแผลที่อยู่ในใจลูกเหมือนกัน สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆเป็นสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิต กำหนดพฤติกรรมลักษณะนิสัย มองดูคล้ายๆว่าลูกเกลียดพ่อแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
โทษนะครับหลวงพี่ ผมงง
เหตุการณ์ที่เกิดกับอาจารย์หมอท่านนี้ให้ข้อคิดอะไรเราบ้างล่ะ
อย่าตัดสินคน ถ้ายังไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงครับ
สิ่งที่พ่อแม่ทำให้ลูกถึงแม้ว่าลูกจะไม่ชอบแต่ก็มาจากความรักและความหวังดีเสมอ
เจริญพรโยม หวังดีตามกำลังสติปัญญาของพ่อแม่แต่ละคน เช่นลูกหิวแต่พ่อจน ก็เลยขโมยของให้ลูกกิน หรือพ่อรวยแต่ลูกขี้เกียจ พ่อก็เลยไม่ให้เงินให้ไปหากินเอาเอง ทั้งสองเรื่องมีถูกมีผิดต่างกัน แต่มาจากความรักความหวังดีเหมือนกัน